โอเคค่ะ นี่คือเราเดินทางมาจนถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำนะ ออกแบบการฝึกซ้อมสำหรับตัวเราเองนะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราต้องตั้งเป้าหมายอย่างไรนะคะ มีวัตถุประสงค์อย่างไร รวมกระทั่งถึง ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ความชอบในการออกกำลัง แล้วก็รวมถึงประวัติในการออกกำลังกาย ประวัติทางสุขภาพเนี่ย ต่อไปเราจะมาลงมือที่จะดูว่าเราจะออกแบบยังไง สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คืออันแรกนะคะ how to determine exercise intensity อันนี้เราเรียนมาแล้วอยู่ใน Unit 1 เนาะ วิธีการที่จะบอกได้ว่าคนนี้ควรจะออกกำลังกายมากหรือน้อย หนักหรือเบาแค่ไหน ต้องดูที่นี่เลยค่ะ find the HR max จำได้ไหม HR max ก็คือ heart rate maximum นั่นเองนะคะ and calculate for heart rate training zone แล้วต้องหาค่า heart rate training zone จำได้ไหมคะ HR max คืออะไร HR max เท่ากับ 220 ลบด้วยอายุใช่ไหมคะ แล้วหน่วยของมันคือ BPM ถูกไหม นี่ก็คือค่า heart rate พอได้ค่า HR max มาปุ๊บ เราก็มาหา training zone training zone คือ 0.6 คูณ HR max นะ ก็จะได้เท่ากับค่าต่ำใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น lower เนาะ หน่วยคือ BPM อ่ะ หน่วยตรงเนี้ย 0.6 ก็คือ 60%จำได้ไหมคะ นะ อันนี้ค่าต่ำค่าสูงคือเท่าไหร่ 85% 85 คือ 0.85 คูณด้วยค่า HR max ที่หาได้ มันก็จะเท่ากับ upper training zone หน่วยคือ BPM นั่นเองเนาะ โอเค ง่ายๆนะคะ อันนี้เรารู้แล้วเนาะ เมื่อได้ตรงส่วนนี้แล้วเนี่ย เราถึงจะมาคำนึงว่า เอาละทีนี้เนี่ย เราจะให้เขาซ้อมอะไร ให้เขาเล่นอะไรบ้าง เล่นกีฬาประเภทไหน ฝึกกล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะ ถัดไปสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ principles of training นะคะ ความถี่ frequency ทำบ่อยแค่ไหน 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ต่อ เอ้ยไม่ใช่ 3 ครั้ง 4 ครั้งต่อสัปดาห์ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ 6 วันต่อสัปดาห์ก็แล้วแต่นะคะ โอเค ถัดไป intensity ก็คือความหนักเบาของกิจกรรมนะ จะต้องให้เขาออกกำลังกายจนกระทั่ง heart rate เนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ ต้องคำนึงถึงไอตัว HR max แล้วก็ค่า lower upper ตรงนี้นะคะ intensity เนี่ยเกี่ยวข้องกับอันนี้โดยตรง time ก็คือระยะเวลานะ ควรจะทำนานแค่ไหน ตามหลักการคืออย่างน้อย 30 นาทีใช่ไหมคะ อาจจะออกกำลังกายแล้วก็สลับกันไปมานะคะ ภายใน 30 นาทีนี่คืออย่างน้อย แต่ถ้าเกิดเป็นนักกีฬาระดับแบบว่ามืออาชีพแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะ train โน่นเลย 2 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะ และสุดท้ายคือ type นะคะก็คือประเภทของการฝึกซ้อมนะ เราจะฝึกซ้อมประเภทไหน ฝึกซ้อมให้เกิดความแข็งแรงของร่างกาย อันนั้นก็เข้ายิมนะคะไป condition ในยิมได้ หรือถ้าจะฝึกซ้อมเพื่อที่จะทำให้เกิด skill หรือทักษะ อันนั้นก็ต้องลงไปเล่นในสนามใช่ไหมคะ ก็ต้องออกแบบประเภทของมันนั่นเอง เมื่อได้คร่าวๆตรงนี้แล้วนะ ความถี่เท่าไหร่ ระยะเวลาเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ ประเภทอะไร เราก็จะมาเพิ่มตรงนี้ค่ะ additional principles of training เราเรียนมาแล้วใช่ไหม อันแรกเลยเราต้องคำนึกถึง progressive overload แปลว่าสมมุติว่าเรามีเวลา train ทั้งหมด 4 week 4 สัปดาห์ ใน week ที่ 1 จะเบาสุดนะ ก็คือ low ใช่ไหม week ที่ 2 ก็อาจจะ low จนถึง medium ใช่ไหม อ่ะถัดไป week 3 ก็ medium ไปเลย อย่างนี้ใช่ไหมคะ medium ไปเลย week สุดท้ายเนี่ยอาจจะประมาณ medium ไปจนถึง high ก็แล้วแต่เนี่ยนี่ก็คือค่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะเรียกว่ามี progressive ใช่ไหมคะ progressive overload นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะเราสามารถเลือกได้ว่า เฮ้ย เราจะมาเอา frequency ให้มัน low ก็ได้หนึ่งอย่าง หรือจะเอา intensity ให้ low เอา time ให้ low แล้วแต่นะ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย progressive overload เนี่ยคือการเอา FITT มาคำนึงถึงในจุดนี้นั่นเองนะคะ ว่าเราจะเลือกอะไรนะคะ โอเค ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราจะซ้อมอะไรอะ sit up แล้วกัน วิธีการซ้อมคือ sit up sit up ทั้งหมด 3 day per week อย่างนี้เนาะ อันนี้คือเบาสุดแล้วใช่ไหม progressive overload ของมันคือ week ที่ 1 sit up 1 minute อ่ะผลของมันคือได้เท่าไหร่กี่ครั้งก็นับไป ผลเป็น time อย่างสมมุติว่าได้ทั้งหมด 30 ครั้ง per minute นี่คือ week ที่ 1 ใช่ไหม week ที่ 2 ก็ยัง sit up อยู่เหมือนเดิม แต่แทนที่จะเป็น 1 นาทีเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันผ่านมา 1 อาทิตย์แล้วเราต้องมี progressive ใช่ไหมคะ progressive ของเราก็อาจจะเพิ่มเป็น2 1 นาทีครึ่งก็ได้อะใจดี 1.5 minute นะเราอาจจะเพิ่มได้ อันนี้คือ result เนาะ result ก็คือหลังจากที่ทำตามนี้แล้วเนี่ย result ของเราได้กี่ครั้ง อันนี้ได้ 30 ครั้ง 1.5 minute มันอาจจะยากอาจจะได้สัก 32 ครั้งก็ได้ เออ บางคนเขาอาจจะยังแบบไม่ค่อยเก่งพออย่างเงี้ย ถ้าสมมุติเขายังทำได้ไม่มากพอนะคะ week ที่ 3 เราก็อาจจะยังมี เขาเรียกอะไร มี progressive overload อาจจะเป็น 1.5 นาทีเหมือนเดิมก็ได้ แต่แทนที่จะเป็น 3 day week ก็เป็น 4 days a week แทนนะ ก็เปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหม พอทำอันนี้แล้วเขาอาจจะทำได้สัก40 times per minute ก็ได้นะ คือไอ้ส่วนนี้นะ ไอ้ส่วนที่เป็น result ผลตรงเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำก่อนถึงจะรู้ถูกไหม แต่ไอ้ที่เราเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน 3 days a week ได้ เปลี่ยนเวลาได้อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือ progressive overload นั่นเองนะคะ ถ้าฟังคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปลองทำในห้องดูนะคะ ลองไปทำในชั้นเรียนดู หรือว่าลองสังเกตดูก็ได้ว่าเวลาที่เราซ้อมกับโค้ชเนี่ยเขามี progressive overload ให้เราอย่างไรทำให้การฝึกซ้อมของเรามันยากหรือมันหนักขึ้นได้อย่างไรนะคะ ถัดไป specificity ก็คือความเฉพาะเจาะจงนะ เห็นไหมอย่าง sit up เนี่ย เฉพาะเจาะจงไปตรงที่การฝึก abdominal ใช่ไหมก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองนะคะ เนี่ยก็มีความ specificity เนาะ ถัดไปค่ะ individual difference หรือ individual needs ก็คือความแตกต่างของแต่ละบุคคลนะ อย่างเช่นคนไหนอยากมี six pack แน่นอนก็ต้องมาฝึก sit up ใช่ไหมไม่ใช่อยากมี six pack แล้วให้ไปวิ่งมาราธอน อันนั้นก็อาจจะช่วยได้บ้าง แต่มันก็อ้าวกล้ามเนื้อก็ไม่สวยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกให้มันตรงกับความต้องการใช่ไหมคะ ถัดไป variation ความหลากหลายนะคะ นอกจากทำ sit up ได้แล้วเนี่ย เราอาจจะไปใช้อุปกรณ์เช่น bench press ก็ได้ใช่ไหมในยิมอย่างเงี้ยก็ได้นะ ให้มีความหลากหลาย Adaptation คือการที่เรามีการปรับตัวให้เข้ากับความ หนักเบารุนแรงของการซ้อมนะคะ ก็คือโค้ชเนี่ยจะต้องให้ผู้ฝึกซ้อมเนี่ยมีความหนักเบาที่มากเพียงพอนะ ไม่งั้นมันก็จะไม่มีพัฒนาการเกิดขึ้นนะคะ reversibility คือเรามัดระวังไม่ให้แบบพัฒนาการของเราถอยหลัง คือพูดง่ายๆว่าเราจะต้องมีการพัฒนาการที่หนักขึ้นนะเรื่อยๆ เท่าที่จะเป็นไปได้แต่ไม่หนักจนเกินไปจนกระทั่งทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือไม่ใช่หยุดไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ และข้อสุดท้าย rest and recovery ก็คือทุกคนจะต้องมีการออกแบบการฝึกซ้อมที่ต้องมีการพักผ่อนด้วยหลังจากที่ฝึกซ้อมเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นนะได้ปรับตัวนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือหลักการคร่าวๆทั้งหมดนะคะในการที่เราจะออกแบบนะ training program design ของเราเองนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำสิ่งที่ครูสอนในคลิปนี้นะคะ ไปปรับใช้เพื่อที่จะออกแบบการฝึกซ้อมของตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ